ครับวงดนตรีของผมนะครับ ไม่มีชื่อวงนะครับ ขออนุญาตแนะนำนักดนตรีตรงนี้นะครับ สั้น ๆนะครับ ขอให้ทุกคน โอเคนะตรงนี้ น้องสองคนนี้ดูง่วงมากเลยนะฮะ ขอแนะนำนักดนตรีนะครับ ขอให้ทุกคนปรบมือดังๆให้กับพวกเขาทุกคนนะครับ ยังนะครับยังไม่ได้แนะนำนะครับ ขอทีละคนกับทีละคนนะครับ คนแรกนะครับมือเบสของเราคุณตี้จากวงวีนัสครับโอ้โห แนะนำเหมือนนักมวยนะครับ รู้จักวงวีนัสไหมฮะ เพลงอะไรวงวีนัสดัง วีนัสไฟแท็บกับวีนัสไฟแท็บ จะไม่ยอมให้เธอลำ เพลงนี้แหละเพลงนี้แหละเราเป็นที่รู้กันแล้วนะครับเราร้องมากเดี๋ยวแกมมี่มาเก็บตังค์นะครับ พี่ตี้นะครับเป็นมือเบสที่มาจากวงวีนัสนะครับตอนนี้วงแตกไปแล้ว แตกยังแยกย้ายอยู่พักวงมากี่ปีแล้วพี่10 ปีแล้ว <laughs> พี่พักนานมาแล้วนะครับก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้มาเล่นให้เราอีกคนนึงครับมือกีตาร์ของเราครับคุณแชมป์จากวง Crescendo วงดนตรีที่โด่งดังนะครับ ในสมัยยุค 1970 นะครับ ยังไม่เกิด ขอเสียงแฟนเพลง Crescendo หน่อยเร็ว ตัวจริงเสียงจริงครับ Hey yeah Hey yeah และนี่คือเพลงของ Crescendo และนี่คือคุณแชมป์นะครับ เราแนะนำกันพอประมาณนี้นะเดี๋ยวแนะนำมากเดี๋ยวหมดเวลานะครับ คนนี้ครับมือกลองนะครับลุกขึ้นยืนเล็กน้อยนะหัวโขกนะครับ คนนี้มาจากอเมริกานะครับไปเรียนอยู่กี่ปีนะเรียนอยู่กี่ปี7 ปี เรียนตีกลองอยู่7 ปี เรียนหนังสือทั่วไปอ๋อโอเค ปัจจุบันนะครับกลับมาเมืองไทยแล้วนะครับแล้วก็มาตีกลองให้กับศิลปินต่างๆก่อนจะมาถึงผมนะครับคุณเนเคยตีกลองให้กับคุณบีพีรพัฒน์มาก่อน ประมาณนี้ครับนี่คือเพลงของคุณบีนะครับและคือคุณเนนะฮะ อีกคนนึงนะครับมือคีย์บอร์ดของเรานะครับคนนี้เรียกว่า ผมมีแฟนเพลงมีแฟนคลับ ขนาดนี้ครับแค่ผายมือก็คนกรี๊ดใส่แล้วนะครับ มือคีย์บอร์ดของเรานะครับกิติมศักดิ์มากนะครับเป็นลูกหลานของพิงค์แพนเตอร์นะครับ จริงๆนี่เรื่องจริงนะครับ ก่อนหน้านี้เคยเป็นมือเปียโนมือคีย์บอร์ดของวงดนตรีที่ดังระดับประเทศที่สุดวงหนึ่งนะครับคุณสมิธจากวง Groove Rider ขอเสียงแฟนเพลง Groove หน่อยเร็ว จาก จาดาดา จาดาดาดา จาดาดาดา ดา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 และนี่คือ Groove Rider ครับและนี่คือพี่สมิธนะครับ ฉันนั้นยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงกับความฝันเกิดขึ้นด้วยกันทันตา โอ้ ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจสองมือทุกคน หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหนอีกสองมือ ความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว จาดาจาดา จาดาดาดา นั่งอยู่โยกได้ครับนั่งอยู่โยกได้ ฉันนั้นรู้ทันที และรักทันที คือความโชคดีที่เข้ามา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงคือความฝัน ที่เกิดขึ้นตอนลืมตา โอ้ ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจทุกคนสองมือ หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว คุณแชมป์จากวง Crescendo พี่ปีจากวงวีนัส คุณเนจากปีพีรพัฒน์ พี่สมิธจากวง Groove Rider โซโล่ และอีกหนึ่งท่านนะครับ สมาชิกที่สำคัญที่สุดของวงเรา คนดูจาก Loft to Bar ทุกคนเตรียมตัว1 2 3ว่า ชีวิต แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหนอีกสักทีว่า ความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียวโอ้หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียวจาดาจาดาดา จาดาดาดา จาดาดาดา ดาดาดา จาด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 า หยุดอยู่กับเธอ คนนี้คน เดียว ขอบคุณมากครับวงดนตรีของเรานะครับ